ดูครับจังหวะกระแทกหมัดแยบแล้วพยายามจะเติมด้วยแข้งขวาครับของเทพธิดา เนี่ยจังหวะวางแข้งสูงดีน่าโต้ด้วยขวาคืนเหมือนกันครับ จังหวะก้าวเข้ามาเสียบของเทพธิดา แล้ววงในนี่ ดีน่าแกกดแขนไว้ครับ เดี๋ยวขยับหลวมมาเจอถีบแล้วพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายหน้าแหละครับ เทพธิดา พยายามจะอาศัยลูกขยันครับมาแล้วครับแข้งซ้ายจังหวะต่อยขวาของดีน่านี่ครับสลับเสียบเจอหมัดขวาสวนครับ
มาไล่แขนแล้วฟันด้วยศอกครับ โชะเข้าไปครับ แล้วก็ติดเบรกด้วยถีบครับมอนยันหลักครับ พยายามจะตบด้วยหมัดฮุกเจอเสียบ นี่ครับไล่แขนครับเข้าไปเจอหมัดขวาก่อนครับ แล้วก็นี่ครับวงในครับ นี่พยายามจะจิ้มลำตัวครับ โอ้โหวงในนี่โดนล็อกแขนไว้ก่อนเลยครับ เจอหมัดล่างหมัดบนครับ
เก็บไว้ได้หมดแล้วครับอาวุธแล้วจังหวะเด้งเข่าซ้าย พอหลวมมานี่แกมีถีบไว้ครับ แล้วดูกับจังหวะเสียบเข่า อย่างที่เอฟบอกครับนอกในชัยยานะครับ
<laughs>